สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนนะคะ อันนี้เป็นงานนะคะภายในเนาะคือการไหว้ครูนะคะพี่ ของวงคณะหมอลำทุกคณะนะคะพี่ๆเนาะ อ่าก็มีแม่นกนะคะพี่ๆแล้วก็ บรมครูนะคะของหมอลำทุกคนทุกคณะนะคะพี่ๆที่อยู่ที่นี่เนาะ นะคะ เดี๋ยวก็จะมีงานเดี๋ยวจะเรามาดูงานกันนะคะพี่ๆ อันนี้คือศิลปินแห่งชาติ
ทุกๆฝ่ายครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยราชการจังหวัดขอนแก่นเองรวมไปถึงมหาวิทยาลัยขอนแก่นเองนะครับ
ทุก ทุกหมดทุกฝ่ายนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะพี่ๆถ่ายรูปกับแม่นกหน่อย
อูน้ำอีกสักครู่หนึ่งเราจะเข้าสู่ช่วงพิธีการยกอ้อยอครูหมอลำครับน้องปอนนะฮะวันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้ใหญ่ใจดีหลากหลายท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นศิลปินแห่งชาติเองครับรวมไปถึงศิลปินที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันอย่างดีอยู่แล้วนะครับ
อันนี้เป็นการ งานไหว้ครูนะคะพี่ๆเนาะ ยกไหว้ยอครูนะคะ นี่เป็นการไหว้ครูนะคะพี่ๆทุกคนเนาะ
จากหลากหลายคณะนะฮะ และทุกๆท่านเองพระเอกนางเอกโอ้โห เรารายล้อมไปด้วยศิลปินจริงๆนะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งอีกสักครู่หนึ่งเราจะเข้าสู่พิธีไหว้ครูครับย้อนกลับไปช่วงต้นของที่เราได้มีการกล่าวต้อนรับทุกท่านในช่วงก่อนหน้านั้นนะครับได้พูดถึงในเรื่องของพิธียกอ้อยอครูครับซึ่งจะเป็นพิธีที่สืบเนื่องกันมีเฉพาะในภาคอีสานของเราคำเรียกนี้นะครับนั่นก็คือยกอ้อยอครูคำว่ายกอ้อเนี่ยมีหลากหลายอ้อให้ได้มีการยกขึ้นมานะ
พิธีไหว้ครูนะคะพี่
ใช่ค่ะ
ครับ ตามธรรมเนียมของอีสานว่าแต่วาระและ
ค่ะดิฉันนางสาวพรสุดาลานอกค่ะเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์สังกัดอุทยานวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
วันนี้พวกเรารู้สึกดีใจและเป็นเกียรติมากๆนะครับที่ได้มายืนอยู่ตรงนี้มาเข้าร่วมพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ในวันนี้ครับรวมไปถึงได้เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมอีสานที่จะเกิดขึ้นสู่สายตาทุกท่านในวันนี้นั่นเองนะครับพูดค้างไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับเราจะมีการจัดมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับเราจะจัดกันในช่วงระหว่างวันที่
ค่ะ
เก้า ถึง สิบเอ็ด ตุลาคม
ใช่ค่ะ
ถือว่าปีนี้จัดอย่างยิ่งใหญ่ สาม วัน สาม คืนถึงเที่ยงคืนนะครับกับกิจกรรมแล้วก็ความบันเทิงที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ในวันนี้ครับสำหรับวันจันทร์ที่ เก้า ตุลาคมวันนี้เรามีกิจกรรมอะไรบ้างครับน้องปอน
ค่ะก็ในช่วงทุ่มหนึ่งนะคะก็จะมีการแสดงหมอลำ
ฮะ
จังหวัดขอนแก่นและศิลปินรับเชิญนะคะนำโดยคุณแม่ราตรีศรีวิไลนะคะที่จะนำแสดงนะคะหลังจากนั้นค่ะจะมีวงหลักถึงสี่วงด้วยกันนะคะวงแรกนะคะก็คือหมอลำคณะใจเกินร้อยค่ะวงที่สองคือหมอลำคณะระเบียบวาทศิลป์ค่ะวงที่สามคือหมอลำคณะขวัญใจแฟนค่ะและวงที่สี่หมอลำคณะเพชรลำเพลินค่ะ
โอ้มีวงอะไรบ้างฮะ อืม โอ้โหเท่านั้นยังไม่พอนะครับวันนี้เรายังได้รับเกียรติจากวงที่มาร่วมให้ความบันเทิงกับทุกๆท่านด้วยนะครับมีเพิ่มเติมครับไม่ว่าจะเป็นหมอลำคณะขุนพานวิเศษศิลป์ครับหมอลำคณะรุ่งสยามวาทศิลป์หมอลำคณะวัจนศิลป์รวมไปถึงหมอลำเดือนเพ็ญอำนวยพร
ใช่ค่ะ ตาชัยราชค่ะวงที่สองคือหมอลำคณะประถมบันเทิงศิลป์ค่ะวงที่สามหมอลำคณะแก่นนครบันเทิงศิลป์และวงที่สี่หมอลำคณะศิลปินภูไทยค่ะ
โอ้โหสี่วงแบบเน้นๆกันมาเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันพรุ่ง
จุก แสดงร่วมแสดงใน
เขาเอาอะไรมาให้นะ
ด้วยครับที่จะให้เกียรติในการกล่าว
เอาน้ำ เอาขนมปังมาให้ โอเค
นี้นะครับ
โอเคเราขออีกชุดไม่ได้เหรออะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะเรามาทำงานนะคะพี่ๆเด้อได้ขนมพร้อมเพื่อนเอามาให้
ซึ่งวันนี้นอกจากศิลปินแห่งชาติหมอลำแล้วนะครับยังได้รับเกียรติจากผู้หลักผู้ใหญ่ ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นซึ่งวันนี้ท่านอธิการบดี
สกาเรนะ
ฟังพระกันเด้อที่
ตังธัมมังอภิปูชยามิอิมินาสกาเรนะตังสังฆังอภิปูชยามิอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ
พิธีเปิดงานนะคะ
ปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ขอบพระคุณครับสำหรับพ่อครูหมอลำสลาดอสลาดครับศิลปินแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ครับ
ค่ะและในลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญแม่ครูหมอลำดรชวีวันดำเนินศิลปินแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ขึ้นกล่าวคำบูชาครูค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ว่านมัสการ ลูกจะขอกราบการเทพไทยทุกท่านทุกพระองค์ ขอจงโปรดได้พิทักษ์และรักษา ให้ศิษย์นั้นได้พึ่งพายามขัดสน ทุกค่ำเช้าศิษย์จึงได้พร่ำสวดมนต์ เทพไทยพระมณฑลจงบันดาล ให้ศิษย์นั้นมีแต่เกษมสุข นิราชทุกจากไปไกลห่างหาย สุขสวัสดีมีแต่ชัย ขอให้ผองเทพไทยทุกพระองค์ โปรดจงได้กุศลผลบุญและบารมีที่ชี้ทาง ให้ศิษย์นั้นตาสว่างกระจ่างจิต ทุกชีวิตได้พบประสบสาร ทุกทิวาราตรีอันเนิ่นนาน สุขสรานทั่วกันนิรันดร์เทอญ
สาธุ
โอม อิมินาสการเรนะ ข้าขอกราบสักการะครูอาจารย์ ผู้ให้การศึกษาและอบรม เริ่มต้นจากวัยประถมอีกทั้งวิทยาคมเสมอมา ทั้งสติปัญญาและวิชาประจำใจ ท่านชี้ทางให้สว่างสดใส ทั้งระเบียบวินัยประจำตน ศิษย์ที่ดีได้หมั่นฝึกฝนและประพฤติตนตลอดไป ได้สังวรสังรวมเอาไว้กายและใจให้มั่นคง ตั้งจิตไว้ให้เที่ยงตรง ทั้งจันลงในพระคุณ ขอผลบุญโปรดจงเกื้อหนุน แด่อาจารย์ผู้มีพระคุณทุกท่านเทอญ โอม กะลุกกะลุก ขอปลุกทั้งนะขอปลุกทั้งโม ขอปลุกทั้งอิติปิโสนะโมพุทธายะ นะเมตตา โมเอ็นดู ยะเอ็นดู ผู้ขาได้เลย พวกหลานล่ำใส่ไม้ไม้กะหัก ลูกหลานล่ำใส่หลักหลักเอาคน ลูกหลานล่ำให้คนฟังจนลมเท้า ลูกหลานล่ำให้อัญญาพาวฟังสู่เจ้าอยู่สังหลัง ล่ำให้พระสงฆ์ฟังสู่เจ้าอยู่สายลาย เสียงล่ำลูกหลานก็ให้มวลเสมอนกมุมรั่ว เสียงหัวลูกหลานก็ให้มวลเสมอนกสาลิกาปากตาล ทุกทุกท่านฟังแล้วย่อย่อว่าลูกหลานล่ำดีกราบนมัสการนมัสการนมัสการ กราบถวายเครื่องสังเวยค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สักการะวันทานัง สูปพยัญชนะสัมปันนัง โภชนานัง สาลีนัง สปริวารัง อุทะกัง วรังอคัจฉันตุ ปริภุญชันตุ สัพพทาติ หิตายะ สุขายะ สันติอุเทวานัง เตปิตุมเหอนุรักขันตุ อโรคเยนะ สุเขนะจะสาธุ
สาธุสาธุขอให้
สาธุสาธุ
เอฟ ซี ทุกคน จงมีโชคมีชัยทุกคนเด้อ สา
ค่ะและในลำดับต่อไปค่ะขอเรียน
สาธุ เอฟซี วันนี้คือเป็นพิธี
ขอขอบพระคุณคุณพ่อและคุณแม่ทั้งสองท่านนะคะ
ไหว้ครูนะคะ
และในลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญค่ะคุณพงศธรอุปนิตค่ะหรือว่าพี่อ้นแคนเขียวนะคะขึ้นเป่าแคนลายใหญ่
ของการเปิดพิธีนะคะพี่ๆทุกคนนะคะ